สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะ หลังจากที่เรานะคะไม่ได้อัพวิดีโอนะคะ มาแบบโอ้โห ประมาณแบบ ครึ่งเดือนได้ จนเกือบลืมไปแล้วว่าเรามีช่อง YouTube ทุกคนค่ะ เดี๋ยวควัดโคกก่อนเนาะเดี๋ยว Moojaew จะมาบอกเหตุผลว่าทำไมนะคะ เบิดยัง เบิดแล้วล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาอุปกรณ์การกินก่อน ชอบคีบตะเกียบด้านนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันใหญ่แล้วก็คีบง่าย มื้อนี้ Moojaew กินตำอีหยังตีเป็นตำนี่ค่ะตำหมึกกระดองง่ายๆบ่ได้มีอย่างไรดอก แต่แบบว่าเฮ้ยอยากมาทำคลิปลงซุงลงซ่องนะ สาเหตุที่ Moojaew นะคะไม่ได้อัพคลิปก็คือ Moojaew กำลังปรับปรุงบ้านอยู่เดี๋ยว Moojaew จะให้ก็ทำโซนขายของเพิ่มเนาะตรงนี้
แจ๋วดู
Moojaew ก็ทำน้ำปั่นนะคะทำก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ Moojae ก็คือแบบทำให้มันโล่งขึ้นทำให้มันกว้างขึ้นเนาะนี่ตู้ไอติมตู้เครื่องดื่มโต๊ะขนมของใช้มาม่านั่นนู่นนี่นะคะนี่อะ
นี้นะคะ
Moojae ก็จัดบ้านให้มันโล่งขึ้นกว้างขึ้นประมาณนี้จ้ะอันนี้ก็คือ <laughs> มองอัด YouTube ของเฮานี่เลยจ้ะอุปกรณ์เสริมง่ายๆไอ้ต้องถามว่าหมูเป็นอย่างคือว่าเฮ็ดคลิปลง
คือแบบว่า
YouTube แน่ป๊าดไอ้จนเขาเกือบลืมว่าเขาอะเฮ็ดซ่อง YouTube อยู่แหมโอ้ยป๊าดลืมแท้ลืมว่าเฮ็ดงานหลายหน้าโพสอยู่บ้านนะคะบ่มีเงินเดือนแล้วนะคะ Moojae ก็เลยต้องแบบว่าขยัน จะได้เงินมากเงินน้อยอยู่ที่ความขยันมีคนถามว่าพี่ Moojae คะกลับมาขายของอยู่บ้านนะคะรายได้ดีไหมได้เงินเยอะไหมนั่นนู่นนี่มันอยู่ที่ความขยันเลยค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างเนาะ แซ่บนัวความม่วนชื่น หมึกกรอบ ถ้านั่งเฝ้าแต่ร้านขายของอะ ไม่พอค่ะไม่พอกินตื่นเช้ามานะคะ Moojae นะคะก่อไฟแต่เช้าย่างหมูปิ้งนะคะรับหมูปิ้งมาค่ะ มาย่างขายอะสายๆมาก็คือตั้งก๋วยเตี๋ยวขายของในร้านไปด้วยจัดเครื่องดื่มไปด้วยนั่นนู่นนี่ขายก๋วยเตี๋ยวนั่นนู่นนี่ทำอาชีพเสริม หมึกกรอบ ตกเย็นมาก็ทอดกุ้งทอดไก่ ต้องทำอาชีพเสริมหลายๆอย่าง อร่อย น้ำปั่น ชาเย็น ไข่มุก อ๋อดูบ่ขึ้น ชื่นใจ กลับมาอยู่บ้านเนาะ ตัวดำหน้าดำ ตากแดดหลาย แต่ที่กำแพงเพชรร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ คิดถึงหมูแจ๋วกันไหม ไม่ลงคลิปกินมานานมาก เกือบครึ่งเดือน โอ้ ยุ่งยากโอนอัวนั่นนู่นนี่ แซ่บ หมึกกรอบเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมาก ทำใส่อะไรก็แซ่บ ถ้าหากว่าอันนี้บ่กินดีบอเอามาใส่โซซื่อๆ มักใส่กับตำแจ่ว สวยไหม เอาลูกชิ้นหมู ตำใส่อย่างนาตี โอ้ย ลืมโฆษณาเจ้าของ ตำใส่อย่างนาตี ใส่หมึกกรอบจ้า ลูกชิ้นหมู แล้วก็เส้นหมี่จ้า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายเลยนะ อยากกินอย่างก็ จัดการบรรเลงด้วยตัวเองเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเบิดหม้อแล้ว ทำเป็นอาชีพเสริม แซ่บ อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยจัง กลับมาอยู่บ้านใช่ไหม บรรยากาศบ้านๆก็กลับมา มีวันหนึ่ง ไปเดินตลาด ไปเจอคู่อริเก่าสมัยเป็นเด็กน้อยหัวโปก <laughs> แต่ว่าตอนนั้นอะถ้าเราไม่ชอบใครอะเราก็คือไม่แค่ไม่ชอบกันเฉยๆ ไม่ได้เกลียดเข้าเส้น ไม่เจอ เพื่อนเก่า เรียกเขาว่าเพื่อนเก่าดีกว่าอย่าไปเรียกเขาว่าคู่อริ ไม่เจอเพื่อนเก่า มาประมาณ15 ปี ตอนนั้นอยู่ม.ต้น คือแต่เราวันนี้ผ่านมา15 ปีผ่านมาไปเจอเขาอยู่ตลาดใช่ไหม ก็คือแบบยิ้มให้เขาผ่านแมสนะ ยิ้มให้เขาผ่านแมส แบบเหมือนคิดถึงอ่ะ ในใจก็อยากถามว่ามึงสบายดีไหม <laughs> เขาเซาเครียดให้เขาแล้วล่ะเขารู้ เหมือนเขาเนี่ยเขาก็ยังเซาเครียดให้เขาแล้ว
อะไร กินอะไร
ส้มตำค่ะ กินไหม
อยากกินถั่ว
ถั่ว บ่ได้ให้ไปโรงเรียน ให้หยุดอยู่บ้าน เขารู้เขาก็ เซาเครียดให้เขาคือเขาเซาเครียดเขาเนี่ยแหละ
อะไรอ่ะ แม่กินคืออะไรอ่ะ
หมึกดองค่ะ
อยากกินอ่ะ
กินไหม โอ้ยมันเบิดหนู เบิดแล้ว มาไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเย็นแม่ทำให้กินใหม่เนาะ เนาะ
จะขอพริก2 เม็ดพอ
พริก2 เม็ดพอนะคะ
เพราะเดี๋ยวท้องเสีย
ใช่เพราะเดี๋ยวท้องเสีย ชิมหมูไหม แซ่บ อยากมาทำคลิปทักทายทุกคนเฉยๆลืมไปเลยว่ามีช่อง YouTube โอ้ยนี่ไง มีหนวดมันเอาไหม แซ่บ ยังแซ่บอยู่อ่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามช่อง YouTube Moojaew Story รวมทั้งแฟนเพจแล้วก็ TikTok ด้วยชื่อเดียวกันเลย ทุกการกดติดตาม คือกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ตอนนี้หมูแจ๋ว สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วผ่านกฎแล้ว งงอ่ะลืมอัดคลิปลงเกือบครึ่งเดือน เนาะมันยุ่งยากอ่อนๆอย่างเนาะ คลิปนี้นะคะ ส้มตำของหมูแจ๋วแซ่บมากเพราะว่าได้กินอ้างทุกคนส่วนคลิปหน้านะคะหมูแจ๋วจะกินอะไรอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Moojaew Story ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ